สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ MamLada Channel นะคะ วันนี้แหม่มลดาจะมาชวนทำทับทิมกรอบค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ นำแห้วหรือมันแกวมาหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเล็กๆนะคะ และย้อมสีด้วยน้ำหวานสีแดงค่ะ เคลือบด้วยแป้งมันจนทั่วนะคะ ก่อนที่จะนำไปต้มค่ะ เมื่อทับทิมกรอบสุกนะคะ มันจะลอยตัวขึ้นมาค่ะ แหม่มลดาสันนิษฐานว่าที่เรียกว่าทับทิมกรอบ คงหมายถึงลักษณะขนมที่เหมือนเมล็ดทับทิม คือมีสีแดงอมชมพูค่ะ และมีความกรอบของแห้วหรือมันแกว เมื่อทับทิมกรอบลอยตัวขึ้นมานะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าแป้งที่หุ้มแห้วหรือมันแกวอยู่นั้นมีความใสค่ะ เราก็ตักมาใส่ในน้ำเย็นที่เตรียมเอาไว้นะคะ คนไทยนิยมทานสลิ่มทับทิมกรอบ แต่แหม่มลดานำทับทิมกรอบนะคะ มาเสิร์ฟพร้อมกับแตงไทยและเผือกรวมทั้งข้าวเหนียวด้วยค่ะ สำหรับน้ำกะทิที่ราดนะคะ ก็ทำจากน้ำตาลโตนด กะทินะคะ แล้วก็เกลือนิดหน่อยค่ะ ทับทิมกรอบขนมไทยโบราณ หวานเย็นที่ทำได้ง่ายและก็อร่อยด้วยใน